เด็กปฐมวัยเป็นช่วงวัยที่สำคัญที่สุดของการเจริญเติบโตทั้งร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา โดยเฉพาะด้านสมอง การดูแลเด็กปฐมวัยเป็นกระบวนการที่ซับซ้อน ต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายภาคส่วน เนื่องจากเป็นวัยที่สำคัญที่สมองและร่างกายจะมีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว ทั้งทางด้านการรับรู้ ภาษา สังคม อารมณ์ ดังนั้นหากเด็กในวัยนี้ได้รับการดูแลและสร้างเสริมพัฒนาการอย่างถูกต้องและเหมาะสม จะส่งผลให้เด็กเติบโตได้อย่างเต็มศักยภาพ สอดคล้องกับช่วงวัย ซึ่งจะเป็นรากฐานที่ดีให้เด็กสามารถเจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ และจะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศได้อย่างมั่นคงต่อไป นางรัชนกนาคปุณบุตร ประธานชมรมแม่บ้านสาธารณสุขสาขาจังหวัดกำแพงเพชร ให้ความสำคัญเรื่องการพัฒนาการเด็กปฐมวัยเป็นอันดับต้นๆ จึงได้ดำเนินโครงการ การพัฒนาศักยภาพเครือข่ายสุขภาพ และผู้สูงอายุในชุมชน เพื่อส่งเสริมการดูแลหญิงตั้งครรภ์และพัฒนาการเด็กไทย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อตรวจคัดกรองค้นหาเด็กที่มีพัฒนาการล่าช้า ให้ได้รับการส่งเสริมและกระตุ้นพัฒนาการอย่างเหมาะสม โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ คัดเลือกพื้นที่นำร่องเข้าร่วมโครงการ ทีมคณะกรรมการได้เลือกศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน หก แห่ง ในเขตเทศบาลตำบลนิคมทุ่งโพทะเล อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร กลุ่มเป้าหมายหลักประกอบด้วย เครือข่ายผู้สูงอายุจำนวน ห้าสิบ คน เด็กในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน หก แห่ง แห่งละ สิบ คน รวม หกสิบ คน จัดตั้งคณะกรรมการระดับจังหวัด กำหนดไทม์ไลน์การดำเนินงานกิจกรรมโครงการ แสดงแผนการดำเนินงานปฏิบัติงานในแต่ละเดือน เริ่มจากการประชุมชี้แจงโครงการ การอบรมผู้สูงอายุ การประเมินพัฒนาการเด็ก พีเทส การกระตุ้นพัฒนาการเด็กจำนวน แปด ครั้ง ช่วงระหว่างการกระตุ้นพัฒนาการเด็ก ประธานแม่บ้านสาธารณสุขและคณะแม่บ้านสาธารณสุข ลงติดตามเยี่ยมเสริมพลังการดำเนินงาน การประเมินพัฒนาการเด็กครั้งที่สอง โพสเทส และสุดท้ายคือการประชุมสรุปผลสำเร็จของการดำเนินงานโครงการ วิเคราะห์ข้อมูลปัญหาอุปสรรค และแนวทางพัฒนาให้เหมาะสมกับการส่งเสริมพัฒนาการเด็กเล็กในชุมชน จากการประเมินพัฒนาการเด็ก พีเทส จำนวน หกสิบ คน ด้วยแบบคัดกรอง ดี เอส พี เอ็ม โดยผู้สูงอายุที่ผ่านการอบรม ร่วมกับครูพี่เลี้ยงพบว่า เด็กมีพัฒนาการสมวัยจำนวน ห้าสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดเจ็ด เด็กสงสัยพัฒนาการล่าช้าจำนวน สอง คน คิดเป็นร้อยละ สามจุดสาม ซึ่งเด็กทั้ง หกสิบ คน ได้รับการส่งเสริมพัฒนาการเด็กในศูนย์เด็กเล็กสัปดาห์ละ สอง ครั้ง รวมทั้งหมด สี่ สัปดาห์ เมื่อส่งเสริมพัฒนาการครบแล้ว จึงทำการประเมินพัฒนาการเด็กซ้ำอีกครั้ง Post Test ด้วยแบบคัดกรอง ดี เอส พี เอ็ม พบว่าเด็กมีพัฒนาการสมวัยจำนวน หกสิบ คน คิดเป็นร้อยละร้อย จากการดำเนินงานทั้งหมดที่กล่าวมา ครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านวังเพชรพัฒนา เขตเทศบาลตำบลนิคมทุ่งโพทะเล ได้ต่อยอดไปสู่การจัดทำนวัตกรรม การ์ตูนนิทานอิเล็กทรอนิกส์ เรื่อง รู้จักการออม พี่กิ่งกับน้องก้านเป็นกิจกรรมการเล่านิทานด้วยการ์ตูนอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อสร้างความสนใจให้กับเด็ก ส่งเสริมให้เด็กมีจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ สอนให้เด็กรู้จักประหยัด เก็บออม ไม่ฟุ่มเฟือย เราได้มีการเผยแพร่ ประชาสัมพันธ์นวัตกรรม ผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน ไลน์ เฟซบุ๊ก และยังได้เผยแพร่นวัตกรรมผ่านบูธนิทรรศการในเวทีประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลการดำเนินงานอนามัยแม่และเด็กเขตสุขภาพที่ สาม ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลูกเกิดรอด แม่ปลอดภัย พัฒนาการเด็กสมวัย ไอ คิว หนึ่งร้อยสิบ ปัจจัยแห่งความสำเร็จของโครงการในครั้งนี้ มาจากนโยบายในการขับเคลื่อน ความร่วมมือจากหน่วยงานภาคีเครือข่าย ที่เล็งเห็นความสำคัญในการส่งเสริมพัฒนาการเด็ก ได้แก่องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก อสม ชมรมผู้สูงอายุ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล โรงพยาบาลชุมชน ในเขตเทศบาลตำบลนิคมทุ่งโพทะเล และที่ขาดไม่ได้คือ ขอขอบคุณสมาคมแม่บ้านสาธารณสุข ที่สนับสนุนงบประมาณสำหรับการดำเนินงานโครงการ สุดท้ายนี้ จังหวัดกำแพงเพชรจะมุ่งมั่นตั้งใจส่งเสริมให้เด็กปฐมวัยทุกคนได้รับการบริการขั้นพื้นฐานอย่างครบถ้วน และมีคุณภาพอย่างยั่งยืนตลอดไป